จะเอามาทำเพื่ออะไร เอามาทำอะไร และไอ้เรื่องเนี้ย ตอนน้องแตงโมเกิดเหตุใหม่ๆเนี่ย ไอ้บางแจ็คเคยมาขู่ผมผมบอกอยากเปิดเปิดไปเลยพี่หนุ่มกรรชัยก็ทราบเรื่องนี้ ไปออกโหนกระแสกับผมนะครับคุณสนธิเอาเรื่องนี้มาคุยกันถ้ามีเปิดมาเลย โทรศัพท์ผมนี่นะรหัสผมเนี่ยคุณนานารู้ ข้อความที่ผมคุยน้องแตงโมยังอยู่เดี๋ยวผมไม่ดู แต่รูปภาพที่ส่งกันไปส่งกันมาเนี่ย มันหมดอายุไปแล้ว ผมต้องขออนุญาตนะ ขออนุญาตไม่ต้องจุดธูปแล้วไม่ต้องนะ ผมเตรียมธูปมาจุดนี่เลยนะจะบอกให้ จะขออนุญาต ขออนุญาตดวงวิญญาณของน้องแตงโมนะครับว่า พี่หนุ่มวันอยู่บำรุงเนี่ยต้อง นำเรื่องบางเรื่องมามาเล่าให้สังคมฟังเพราะไม่เช่นนั้นพี่หนุ่มก็จะถูก สังคมเข้าใจผิดเพราะคนปากพล่อยปากบอนนะครับขออนุญาตครอบครัวน้องแตงโมด้วยผมพยายามจะพูดให้มันกระชับที่สุดไม่ให้น้องเสียหายนะครับ ผมกับแตงโมรู้จักกัน วัยอย่างผมเนี่ยรู้จักทุกวงการวงการดาราก็รู้จัก น้องแตงโมเวลาไปเจอผมตามสถานบันเทิงหรือเจอที่ไหนก็เคารพผม ให้ความรักความเคารพผมผมก็รักและเมตตาดูน้อง ก็ยังเสียใจที่กับการจากไปของน้องนะครับทางคดีจะเป็นยังไงผมก็ไม่ทราบได้เพราะผมไม่ได้อยู่บนเรือ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะที่มีคนจะลื้อว่าถ้าแตงโมไม่ได้รับความเป็นธรรมเนี่ยมาช่วยกันลื้อเนี่ยก็ดีแต่ผมเกรงว่ามันแต่เหตุเกิดที่เจ้าพระยานี่มันจะล่องลอยออกทะเลไปมหาสมุทรอินเดียหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ อย่าเอาผมมาโยงเลย เอาผมมาโยงเรื่องนี้เพื่ออะไรเนี่ยพวกคุณลื้อคดีแตงโมกันอยู่อะแต่คุณมาบอกว่ามีผมเนี่ยไปส่งไลน์อ่ะเดี๋ยวผมไม่ดูไลน์น้องแตงโมส่งข้อความหาผม เมื่อวันที่ เดือนพฤษภาวันที่ห้าพฤษภาปีสองพันยี่สิบเอ็ดมั้ง สวัสดีครับพี่พี่น้องสวัสดีครับพี่น้อง คุณสนธิอายุขนาดนี้แล้วอยู่ให้เด็กรุ่นหลังเคารพนะครับ อย่ามาเสียคน ซึ่งก็เสียมาหลายรอบแล้วนะ รอบนี้อย่ามาเสียคนเพราะไอ้บังแจ็คอุปโลกหลอกอีกเลย แล้วนะ ในแชทที่ผมคุยกับน้องแตงโมเนี่ย ผมถามจริงคุณได้มาเนี่ยรูปผมเนี่ยในแชทผมรูปมันยังหมดอายุของแตงโมก็ต้องหมดอายุในโทรศัพท์คุณเห็นรูปได้ยังไง <coughs> คุณเห็นรูปไหมว่าคุณกู้มาแล้วคุณทำได้เหรอ หรือคุณไปเห็นหลักฐานทางคดีดีไหนกู้ถ้ากู้มาแล้วเปิดเผยเลยว่าผมคุยอะไรกับน้อง เอารูปมาโชว์เลย อย่าทำคลุมเครืออย่างนี้ แตงโมบอกเดี๋ยวเล่าให้ฟังพี่มันเหี้ยมากอย่าเพิ่งนอนนะพี่นู่นนี่นั่นนู่นนู่นก็โทรคุยกันนะครับผมบอกโอเคนี่นี่ นะครับ แล้วก็มีคุยกันเนี่ยผมยังเนี่ยน้องแตงโมจะปรึกษาเรื่องคดี เนี่ยผมยังส่งไลน์ทนายแมนให้เลยเดี๋ยวเรื่องนี้มันพูดได้เพราะมันเป็นคดีทนายแมนทำคดีให้น้องแตงโมด้วยนะครับเรื่องนี้คนเดียวกันแต่พอในไอจีชื่อนายปริญญาปริญญาไหนผมไม่รู้เอารูปดารา เก่ามาอ้าง แล้วก็ตอนนี้ไปโยงเกี่ยวอะไรคุณไดด้วยไม่รู้ไม่ผมขออนุญาตอ่านตามนี้นะฮะไม่ได้พาดพิงอะไรนะครับ นี่ให้เบอร์น้องมาด้วยยังไม่มีข้อความไหนที่ผมแล้วก็เขายังมีส่งว่าเขาจะรับปริญญาโทที่ยังมาชวนผมอยู่เลยนี่แหละครับคือรูปมันกันมันเก่าแล้วครับมันไม่มีรูปอะไรหรอกครับมันไม่มีไม่มีรูปภาพโป๊เปลือยผมจะพูดให้ฟัง ขออนุญาตนะครับ น้องแตงโมอ่ะเขาถูกคนโรคจิตติดต่อเขา ขออนุญาตนะครับขออนุญาตผมจะพูดกระชับที่สุดแต่มันต้องพูดไม่พูดไม่ได้ ไปขอชุดชั้นในของน้องแตงโมที่ใช้แล้วแล้วเขาจะโอนตังค์ให้ น้องแตงโมก็ให้ไป ได้ทางนั้นก็โอนตังค์มาแต่หลังจากนั้นมันมีขออย่างนู่นนี่นั่นนู้นเยอะแยะไปหมดผมไม่พูดแล้วผมพูดแต่เรื่องนี้